นั่งก่อนใช่ไหมโอเคโอเค
สวัสดีครับ
เห็นไหมมายัง ครับผม
เอาไปแบบ มาแบบ
พี่น้อง ลาก เอาหมดเฮ้ยหมดนี่ไม่ได้นะ <laughs> ฟ้ามัน2 ถุงนะก็2 กิโลเลยนะ เติม นี่อู้พี่น้องโอ้เยอะไปเยอะมาก นี่2 ถุง2 กิโลเลยนะเนี่ยดูดิ เส้นแบบว่า เนี่ยค่ะ เซ็ตตัวแล้วเด้งมากนะคะ มื้อนี้หลายเฮ็ดอันนี้ให้พระเอกมิวสิกเพิ่นกินค่ะพี่น้องค่ะ เอาออกอีกเนาะ
อืม
<laughs>
ถ้าจะเยอะพันนั้น
เอาแค่นี้ไหมเยอะไปไหม
เออประมาณนี้แหละ
เออ เอาสัก1 กิโลก็พอนะเออเนี่ยค่ะพี่น้องค่ะมาแล้วมื้อนี้หลายเฮ็ดอัน น้ำยาลาวค่ะพี่น้อง หนูเทใส่หมดเลยนะ
เทระวังน้ำมันล้น โอ้ยเกือบตก
หนูแบ่งมากค่ะมันเฮ็ดได้เป็นหม้อซ้ำบักไงเลยค่ะ หนูใส่ตีนไก่ใส่ก้อนเลือดค่ะแม่ๆพี่ๆน้องๆสุขุสุขคน ยังไม่จบนะ แซ่บใช่ปะ นี่ เม็ดกะทิลงไปค่ะ เลิศ เฮ้ยพี่น้องมึงเนี่ย หลาคนกันป้ามากินด้วยกันเร็วๆ สมุนพี่น้อง <laughs> สมุนเนี่ยนี่หลายเติบ เส้นอันนี้ล่ะไซโลหนึ่งเด้อค่ะเด้อเพจมิวสิกินน้ำ มาจ้ามาค่ะมากินด้วยกันนะคะ
วันนี้ร้อยแล้วร้อยทุกวันเลยเรา
อ่ะ สวยเลยวัด
เอ๊ะแต่จนเราแป๊กๆวะ
เออเอาหยิบมาผิดอันขออนุญาตใส่พริกหน่อยนะ หนูใส่ฝั่งของหนูหรอก มันมาแล้ว
หมดแล้วแล้ว
บ้านไหนผ้าใส่ซ่อนตักข้าวปุ้นโอ้ย
เฮ้ยยิบไหม
อ่ะ
เอามาอีกทำไม เออต้องกินปั่นนี่อะไรกินนั่น
ไป
พอแล้วนะแค่นี้
มาจ้ามา กินด้วยกันแซ่บๆ อันนี้เป็นอะไรเฮ็ดอันพริกแกงน้ำยา ล่าบ้านๆพื้นบ้านเลยนะคะนี่ชูวัตถุดิบเนื้อปลาแล้วก็กระชาย
อืม อร่อยมาก
เลิศ
อืม
หนูใส่น้ำมาน้อย
ว่าอยู่
มีอีกเป็นหม้อเลย
นัวมาก
บักแตง
วางงั้นเลยวางไว้ จานกระดาษอยู่ในเต้ไหม
ก็อยากให้เด็กกินนะอ้วน อยากให้กินผักด้วย ร่อย
ลอยกับพี่น้องเออลอย ครึ้มฟ้าครึ้มฝนมาร้อยเลยทีนี้
นั่นไง มาแล้วขึ้นมันห่องแล้ว
อืม
ว่าขึ้น ผักอีตู้ค่ะ
มันจะแซ่บแท้
ตีนเปื่อยมาก
อันนี้เส้นอะไรนะเส้นเออพอดีเลยพี่น้องเอ้ย
เส้นกลาง ไม่นี่นาข่อยขึ้นลอยๆปันผีอองลองแถวะ เนาะแปลกแถวะ หรือว่ามันลอยทุกวัน
<laughs>
แต่เพียงว่าไม่มีใครบอก
เจ้าตาสีหน้าตีก็ไม่ตรงกัน
เขาก็เอิญมาหนาร้อยละอ้วน
คนละเบอร์
ไม่มีใครทวงหรอกทวงเอง <laughs> เพราะว่ามันชัดเจนเหลือเกิน เอ้า อุ้ยคือแซ่บแท้ล่ะ มากระยัน ไม่ผิดไม่ผิดลูกไม่ผิดไม่ผิดไม่ผิด
หมาก็ฟ้าร้อง อู้ปอดแล้วเลย มัน เยอะมาก
ให้แม่แลนไปหาแม่มั้งแลนไปหาแม่
ไม่ได้ตรวจอะไรแต่อยู่กำลังจะนอนพอดี น้องอยู่ง่วงนอน
ตีนไก่เปื่อยพอดี
อืม
เปื่อยมากมันเกิดว่าเลยละ หนูรู้แล้วไปเพราะอะไร ขอท่าให้เลยนะ อร่อยจริง
หืม
ป้าขยับมาอีก
แซ่บหลาย
จนที่จบคลิปหรอนางตัวแกล้งนั่น ตัวก็ดี
เออว่างกองเอียงวะ
เจ้าอ่ะเดินนั่งตกเฟรมนั่งอยู่ขอบคุณอ่ะ
เออ
อร่อย เหลือแต่เครื่องนี่แหละ
สุดยอดอีหลีเลยมีน้อง
เอาจานมา เอาอีกไหมซาวให้
บอกแล้ว
พระเอกมิวสิกเพิ่นบ่กินนั่นยังเกาะเพิ่นเนี่ยก้อนเลือดพี่น้อง
ตกใจ
มาแล้ว สวัสดีครับเร็วครับ เอานั่งก่อนใช่ไหมโอเคโอเค อ่ะ สวัสดีครับ
เห็นไหมของกล้องสวัสดีครับ
เห็นไหมสวัสดียัง ครับผม YouTube มาทักทายครับเอาพี่น้องค่ะ ลูกมากวนแล้วเดี๋ยวลูกสิเศร้าเน่นถาดพี่น้องมันจะแสบนะคะพี่น้องคะลากับผ้าเพจมิวสิกมากินเมนูที่เพิ่นมากนะพี่น้องขอบคุณกับขนมจีนอุ้ย ใช่แหละมันแสบเอาทิชชู่มา
มันไม่ซาหรอกมันจ้วงเลย
มานี่ลูกจะจับมันจะโดนหน้านะ
มันเป็ดอะไรอยู่เออ
หนูยังกินไม่ได้ลูกเดี๋ยวท้องเสียเดี๋ยวมันจะแสบนะนะพี่น้องคะ ใครสนใจนะอ่ะป้าถือ ขนมจีนน้ำยาป่าน้ำยาลาวนะพี่น้องคะนี่เป็นพริกแกงสดไม่ใส่น้ำตาลไม่ใส่สารกันบูดนะ อร่อยมากค่ะพี่น้องคะ1แพ็ค150 บาทส่งฟรีนะพี่น้องคะ3แพ็ค400 บาทส่งฟรีเช่นกันพี่น้องคะการันตีขายดีมากแล้วก็ขนมจีนนะคะที่ทุกคนเห็นอ้วนถือ ปากแตกเนาะ ขนมจีนที่ทุกคนเห็นนะคะเป็นขนมจีนแห้งแป้งสดด้วยค่ะพี่น้องเห็นไหม ดีดน้ำดีเนี่ยดูสิ เส้นยาวเหนียวนุ่มนะคะพี่น้องค่ะเป็นแป้งสดไม่ผ่านกระบวนการหมักนะคะพี่น้องค่ะไม่ใส่สารกันบูดไม่ใส่สารฟอกขาว
เอาไปแบบ มาแบบ
หลากของเพจมิวสิกอีก250ชุดนะคะพี่น้องค่ะโปร3แถม1 159 บาทนะพี่น้องเนอะเอาแจ๊ดค่ะพี่น้องค่ะใครสนใจก็ทักแชทมาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะจ๊ะเอาสำหรับคลิปนี้พี่น้องค่ะไปแล้วสวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า
บาย อ้าวพวกเราโอ้ยกลัวกลัวหรือรัก
ปั๊บ
ไป
ไป ไป
ปั๊บ